ทุกวันเขาจเสืออยูนซ่หรืเป่าเนเสือเสือกะสวัสดีพี่น้องอีกซีประสุขวสุขคนเด้อเหน่เลยเมื่อวี้เขามาเอาแผ่นสระเนาะแผ่นสระกลับเมื่อคืนพี่น้องราะว่าเสเอาเมื่อไปส่งหานคร์เตอรอ่าดีเลยไอพ่อเนาะไ่เยอะสมมเนาไปแล้วแกไปใช่ไปแล้ สบายดีนะเลื่อนสบายดีฮักสีโอ้มันมีจักรอันวันเพราะตงเห็ดดีๆพี่หนุองเพราะว่ามันสื่อฮักเนะเป็นเจอระมันต้องมีเชื่อหาดีๆว่าเห็นเนี กปลูกอันนี้ไว้ที่ไหนใช่สิปป่ปลูกซองสันนะปลูกยาสันหนึ่งมันขาดเสือขาดเป็นน้ำเสือตีเชือกบม,มันไปเน,นาะมาอันเดียวหอยเสือดเชียนมันใหญ่ไปเนาะก็ีอดดยอู่มันจะอยู่นันก่อนมันก็จะอยู่กันนั่นแหละ ไปหอดองเ้อื่อืมปาเักคาท่างบู้นี้ฮักหักเลยไหมมันเป็นกระเซียงเงินงอีกได้นี่รต้องเห็ดดีๆน้องพี่น้องเพราะว่า ม er ันไปฮักข้างทางท่าเขากับชีเสียงนี่อีู่แล้วเคืนหันเข้าไปได้เพราะว่ามันเป็นแผ่นเซรามเนาะพี่ากันยะเนี้ยนะว้าฮักดิมาหาเอาเนี่ออกก่เอาท่าหน้าออกเนาะข้าเอาท่าหน้าออกมันสะบฮักันได้ เนี่ยเลยซ่อมนแล้วเนาะเกินที่สอดสอดมาอาจจะไปฮักตีเป็นลัจ้าอดีดับถามทำไ่ะกล่องฮะเ็ตั้งกล่องไว้มีแนวกล่องม่นีไทยนบ่าวบ่มาจกาัวัดับไมับย เราหันไปยัดมาีกันอ้าจอดเดี๋ยวก็จับมาเด kind of ี๋ยวเ้ bah, าตองหาไปน่ห้องเนาะห้องไรเออเดี๋ยวด้ยอื้ยขาะเดี๋อคตังงข้าไดในมนห้องครับไม่เขาพักัยังนีเดียวเะตองห้าหน้ากล่องนี่มันจะโขนโขนหนึ่งเนาะ ิตอนนี้ห้ากระชีคนแผ่นสระขึ้นนะพี่น้องกล่องไข่เปล่งเสือกนะครับม่นพี่เ่ะยังบอรดนะย่าเหยียบนะได้เป็นสีขาดต้องมาปลูกอีกถ้าใช้มันสีหักมันสี่ขัดเห็น่ะอันนี้เนาะเดี๋ยวห้ากระิคขึ้นพี่น้อกลังกล่องเลยนะ คอยขี่รถเมื่อเอาเนาะพี่น้องเพราะว่าหยานมันหักมันแตกเอ๊มันแตกมันหักเนาะอันนี้มันหักง่ายมีทั้งหมดอันซิปซิปอันเนาะพี่นซิปแพ็คแต่ว่ารวมทั้งหม็ดอันเอ้ยแม่เนี่ยซิปแพ็คหาซิปแผ่นเนาะแพ็คหนึ่งมันมีหาแผ่นเอามาเอามาทันกันเลยเอ้ยเด้อ

ส,สั่งเขามาส่งอสั่ง,ร,งร้านอันเดี๋ยวต้องเห็นมันเทียงแตกมาเดี๋ยวเขาสิเครีมอานีน้พอสิบแผ่นพอพอพออ้อมเพลาไวเพอดีเก่าแผ่นไหนน้องพี่น้องขึ้นนี่อันนี้ทำกำลันักไว้อยู่ที่สี่เซนคอยครีมเอา Hoa họ đi. xèo anh đây nắng ăn nướng nó Bi sữa nghi ngờ. này này bắt giờ. You hadn't cough bớt sữa, hạn có khai sữa của đấy. So ừ, khai quen sữa hôm bụng. Ngái sữa hôm không bụng bụng bụng

เออตัวใหญ่ด oh. so ้วยญ่ะจักซิเแมตตนี่อย่ามันขาดพี่น้องเขาต้องซื้อมาเสริมอีกนาะมันขาดนี่็เสียลายเสียหายนักเติบได้สองล้านกีบก็ได้เมดนี้นี่ ก,ก็คือทรงขึ้นบลาได้นไงกลับสภาพเดิมเสือมาแล้พี่น้องตอนนี้น้งชิบูอยู่พะเสือเข่เเาลายฉันเลยนะขาดขาดอย่ทิมะยังยังเสือขาดบ้า ข้งนาเหรข้างนาเอาบะมัดกะไรที่บอกมัดอ่โบะมัคอยไปดลเนะข้าไปอะไรน่เคอยเรอหนึ่งอะเดอเแทนี่นี่ันเอาเมื่อะีนี่ดยจตาเอาเมื่อ เขาบอกเป็นไงแห้งขดเลยะม่อะเมอ่ะเมีอ่เมยอมดอ่เมนมีอ่เนอมีอ่อนี่ะ่เมอเอเีนมนนออะมนเยเเนเีอยย่อน,นอมนีน่่อมัเนีม

ແລ້ວບໍ່ລະເນາະໄປກ້ອງເຮົາຈາກເອົາมันสิบ่ຄ້າດີบ่ໄດ້ກ້ອງຕໍ່ເນາະເອົາເພິ່ນເຮົາຄັບມືອັນນີ້ເນາະຄາເອົາໄາະພາດມสิຕນີ້າ ต้นหนอคอยคอยมายเนาะนะฮะเอ้าเขาแจ้งท้องแจ้งป่ะนี่เอาเมื่ออะไรเนาะเอาเอาไปข้าไปข้าปิ้นปิ้นเอาขนาดถอนมากข้าวกะ เวรุานลุง๋อต <cuanto S 1> ้อนเังฮากับได้ออกเงือนเลยเนาะครับปัญหาอย่าพ่อแม่พี่รองเลยเพราะว่าเขารถมันสั่นเนาะทำไม่ได้มันเกิดเขามันดีลงกับนะเส้นทางเขาเห็นใหม่ đi vô lê nhà ตอนนี้ทางแบบดีเนี่ยวิบ้านไปแล้วทางบูไม่เงียบนะยังตอนนี้เ้าก็มาแบบเครื่องทะเนาะพี่น้องแต่ว่าห้าลืมแมงกล่องลืมทั้งรถ<ด>บอนัง่งโอ้ยนอเนาะกันเชื่อมือกันแจ๊กเชื่ว่าเอาจังไหนเนาะทั้ทงรถกันเชื่ว่าขี่รถจักมาเอามันกต่เงีเนาะกล่อง มาที่กับเป้เออสีอย่างกับเปออ้เอ,อ,อ,อาเอาพีน่น้องเพราะว่ารถเขามันอวยหยากร้ายเนาะไม่ดีกันรถข้าเจ้ามาทมทะเนาะทางบ้านโฮฟุู้งานเป็นงานทางบ้านเขา มใหมข้าดินปุมาเห็ดยางมาเอาของพี่นอรอเอากล่องเจ้าขมาชิวนะเต่าหนักม่กินในแวรอนี้เราจะเอาหนัมาให้กินเขาก็ไม่ได้เอาเงินมากนะท่านอก่องเนาะเาก็ไม่ได้เอาเงินมากพอกีบเนาพยายามใส่หนัมใ่ยังขนาดเนาะอ้เนาะแล้ Ga yêu thương lắm honey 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 cái honey mà honey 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 Tao sưu yang mỹ tho. Tao hãn sưu yang. Mẹ pa. Mẹ pa, nó. Tao đã mày kín. Kín đa nó. kín Mày kín đa nó. Mày kín đa Mày kín đa nó. Mày kín đa Mày kín đa nó. Mày kín đa nó. nó. kín đôi. đôi. กุ๊กกี้เขา้ามาข้ามดเดียวนี่ขอบอืออบอบอบบอมไปขอบใจด้วยแม่เด้อาตู้รถกันไปก้องยังกายมากโดอยดอยเออไม่ถามัป็น,น,ะนะใจที่กินอาหารไม่กินไม่อยาไปเอาตู้รถเอาขึ้นลืมตู้รถพี่น้องเอ้ะ ต e, ู้กัเบเบาที่มันนั่งเฮานั่งอะไรเราพี่น้องเบาโหลดใหม่นสังวะลอน้วงเาะก่าะบล่วงเบาัวกลืมคือเฮานะเลยเน่ยยินเขาเนผกข่

เดี onents, ังั er> e e <c ười> <c ười> Mother, ัเปนบกเอนเป็นดนึงอ่ะอ้เจีบงเปนึงั้งจกเดะไม้ไหม้ไม้มีอะไรทั้งนั้นไม้เต็งดเยจเอาไมมพักไหมเนาะไหมไปห้องทั้งนั้นอีกเออได้ไดไดบนี้มันไปต้าบ้านี้มันจิบ่อนาแตก น้่บากนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขันคอยไป,ป ยังไก่ใกล้ nó công tác làm bà thần tốt nó tham cho mặt bạn không nóng tân ninh cả mã hòn giảm là nóng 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 ตอนนี้ก็หอดเที่ยเล็กน้อพี่น้องระเาตายไปสร้างสครับรถดมาหอด่กตอจ่อยยร็หยากอย่าสิเป็นโรคมก็อกเลองกินลาอย่าเั้นฮักต่อฮักกันมได้ขึ้นมาได้เลยใหญ่มันงัดเกองเอามาพี่เอาเอามาเห็ดเที่อยู่ บ่เอาไปเป็ดเทื่ยวนี่เขาเขาเห็ดว่ปเป็นไปเทื่ยวนี่เขาเขาเห็ดว่เป็นเานอามาขึ้นไอ้กระเสียไปขึ้นหนะ่านเขาแบบนี้อย่าไปขึ้นห่านอีกห่านเขาหายขึ้นเนาะเขาก็เห็นว่าเอาไปให้เขาในเขาจังขึ้นจาเขากรบบือขึ้นจากเขาบ่เอาไปโชว์เขาเต็มสี่เนาะหอดเทื่ยงโร<ล>ย<ล>ปลอดภัยเนาะพี่น้องสองล้านเฮ้ยแผ่นละแสนอันตัปละแสนแผ่นละสี่สิบนี่ อเอาใช่เนาะสบายดีพ่อพี่น้องคนนี้เออลุงอันนั้นลุงเนี่ยลุงเนี่อยู่บ้านนั่นนะฮะแล้วบอกให้มึงไปแล้วบ่าลุงบางรถเข้ามาแล้วบ่าเบาางเออเบาบางเออจ้าหน่อยสิจ้แล้วบอกปีใหม่เป็นยังด้วยเราสับปะเนาะปวดทวารนั่นไปกูเอาสายไฟนั่งเหยียดเออเห็ดบ่เป็นก็เลยซื้อผ้ากระตีมาให้เราแทนเอาซะ แล้วกันแล้วก็ววววจบคลิปนี้ก็บชีวิตเพื่อสามเีเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องมาแล๋ยวจังเสียอันนี้ลงพักผ่อนกันอีนเขาจะมาส่งของกับจีฟากเมื่อกับเขาจานเนาะกับอาหานเขา